ซ้ำโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมมาจากมหาวิทยาลัยอำไพพรรณีครับ จะมาสอบถามเรื่องความเป็นอยู่ของชาวบ้านเกาะแมวครับ ครับ ลุงอายุเอ้ยลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อไพฑูรย์ไพฑูรย์กำพันธ์
ไพฑูรย์ คำพันธ์
คำผัน
คำพันธ์อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุหกสิบหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
จะเข้าเจ็ดสิบแล้ว
<laughs> มีลูกกี่คนนะครับ
มีลูกมีลูกสองคนนี่
สองคน จบอะไรกันบ้างครับ
ไม่ได้จบอ่ะ
อ๋อ <laughs> แล้วลุงจบอะไรครับ
จบจบป สี่เงี้ย
อ๋อ แต่ส่วนมากเขาจบป สี่ กันครับ
เออแต่ก่อนนะมันสมัยก่อนนะ
ครับ
เออ
ชาวมงโดยมากมันก็ได้เลี้ยงกันหรอก
ไม่ค่อยได้เรียนกันนะ
แต่ก่อนมันจนกันเนาะ
ไม่ค่อยได้อะไรกันจนกันมาก
ครับ เอ่อแล้วภูมิปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้านที่สำคัญที่เนี่ยครับ คืออะไรครับ
ภูมิปัญญาก็หากินชาวมง
หาหากินอ๋อหากินชาวประมงเนี่ย
เออทำอวนทำไรพวกนี้
ทำอวนทำอะไรเงี้ย
ทำอวน
อวนปูอะทำมาจำอวนปูปูม่า
อวนปูจำประจำ
แล้วเขามีดัก ดักปูไหมครับ ใช้ลอบอะไรพวกนี้
มี ไม่ไม่ใช่หลอบใช่อวน
ไม่ไม่มี
อ๋อ ใช้อวนอย่างเดียว
ใช้อวนเป็นรอยเออ
ครับ แล้วมีแนวทางในการใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างไรครับ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้
ทรัพยากร
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ ไม่มีอะไร
อ๋อ
เออไม่ได้มีอะไร
สักกรมีหากินทางเลอย่างเดียว
มีหากินทางเลอย่าง
อ๋อ
หากินชาว
เดียว
ทะเลอย่างเดียว
มง ไหลนาสาโทก็ไม่มีเขาอ่ะ
อืม
เขาเกาะริมลิ่งอยู่หากิน
ไม่มีอ่ะ อ๋อ
อืม
ไม่มีอ่ะ
ชาวประมงโดยตรงเลยหมูเนี่ย
ครับ
แล้วอย่างแล้วก็อย่างมากก็อาชีพคนไหนไม่มีเรือไม่เพียก็อาชีพลูกจ้างไปรับจ้างเขา
อ๋อครับ
แต่คนมีเรือก็หากินในทะเลประจำแล้วก็ส่งลูกเรียนมั่งสมัยนี้ก็ส่งลูกเรียนบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ออกทุกวันไหมครับเรือ
เว้นมั่งเพื่อออกมั่งเว้นคืนก็ออกแค่
งั้นขอบคุณมากครับ